สวัสดีค่ะ น้องกุ้งนางลูกทุ่งไอดอลซีซั่นหนึ่งค่ะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่ยังไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กับไรโอพอใจสอนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึ้งเต็มห้องเมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาเจน เปิดเทปฟังนอกใจห้ามมาลายยิ่งรินไฟทเวนเขาได้ น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเฮ้ยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเรามาสวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเสือละคือสันผู้ดีรักเจ้าเห็นละมองมนทนคมสมความรักตัวเขาหายตัวเอถอยจะแล้วสั่งคนตัวเก่งพระยาเจงใจวนมนเว เจอคนเด่นคนนี้คงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนะด้านทนเอาไว้เฮ้ยถึงตรมนะด้านทนเอาไว้รักให้นั่งก็บอกว่าผู้ชายที่เจ้าละใจมันกันไหมรักแค่อายละขอรับคำจริงยิงใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวเพียนะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในบ่อสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปีเพราะละองเจ้าเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยาไปยาไป เจอคนเด่นคนนี้คงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากพวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงตรมนาด้านทนเอาไว้เฮ้ยถึงตรมนาด้านทนเอาไว้เราไปนั่งก็บอกว่าผู้ชายเจ้าละใจมันกันไหมรักแค่อาละขอรับคำจริงยิ่งจะเหนียวบังเลยคือน้องสองจะนั้นมันคือตัวเพียนะขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาทนอกตรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในบ่อสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปีเพราะลองเจ้าเออเออเออ เออ ละเด้อ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะ ขอบคุณไปยังท่านผู้ชมทางบ้านด้วยกันละกันนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมครับผม
ครับ อ่า สวัสดีคุณลูก โอ้ย
โอ้
อัน
ปาด
โอ้แบบนี้น่าจะจัดรายการสักวันละวันละรายการเลยนะ
อ่า โอ้ไอ้ ฮะ ขา จ๋า
ขอลงจากรถได้บ่จ้า
อ่าลงจากรถให้พ่ออุ้มลงมาลูก
ให้ให้นักดนตรีมาอุ้มลงค่ะ
ฮะ โอ้
วันนี้นักดนตรีมีอาหารตา
เพลงก่อนพวกหนูจังสิลง
เออพอจะห้องเพลงก่อนพวกหนูจะเสียลง อีหล่าเอ้ยจักไฟบอกโอ้ยเนาะ
โอ้กูไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่ มันไปอย่างเงี้ยโอ้ย
อยากไปเลยอยากไปอุดรแลนด์
ล่ะ
พี่บุญหลงพี่บุญหลงกลับมาก่อน
อัน
โอ
ค่ะ
อัน้
ยอย่าเอื้อนพี่เลยมันเท่า
อ่า
พี่บุญหลง
อยากลงจากตรงนี้จังเลย
ฮะ
พี่บุญหลงค่ะอยากลงจากตรง
ครับ
เออ
นี้ในเด้อจ้า
โอ้ย จักจีละจักจีละแต่สมัย
คือ
แต่สมัยพ่อเป็นนุ่มก็คือกันนี่ละ
ไม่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 คือเอาเอาเอาตรงๆนะ
เออ เอา
ผมผมผมเป็นคนรักเดียวใจ
จ้า
พ่อจ๋า
เดียวนะ
โอ
หนูข้อหนึ่งบทเพลงได้บ่จ้า
เป็นคนฮักเดียวใจเดียว
ขอหนึ่งบทเพลง
พวกหนูลงเสิงลงเสิงลง
โอ้กึ่งลง
พอจะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
ผมนี่เป็นคนฮักเดียวใจเดียวเดียวแต่
อ่ะฮักเดียวใจเดียว
คือขันน้องเพื่อนบอกแบบนั้นก็คือ
อ่า
บบบมันมันมันทำใจยากนะ
อ่ะทำใจยาก
ทำใจยาก
ฮักเดียวใจเดียวบ่
จ้า
อ่ะ
กล้าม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 ากันมา
จ้า
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
ครับ
ก่อนหนูสิห้องเพลงหนูถามว่าถ้าอยากมีค่าพันห้าพี่พอไหมคะ
ตามมา
พอไหมคะ
เดี๋ยว
พันห้า
เดี๋ยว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 
พันห้าพอไหมจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมือกองอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ่า
อาจารย์ผู้เก่งใจเย็นๆว่าว่าจังไหนก่อนวันนึงหัน
อ่า
เจ็บเจ็บ
นี่เท่าไหร่นะ
ระดับพี่บุญหลงหมื่นหาแล้วบอจ้า
โอ้ยพี่
โอ้
อ่า
พี่ให้แสนห้าเลยน้องเอ้ย
อ่า อันอันอย่างนี้ละ
เลขบัญชีกรุงไทย
ไปเอากับเฮียฟางนะ
สี่สี่
อ่ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ไปเอาหาเฮียฟางแสนห้านะ
ถ้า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 แสนห้าถ้าแสนห้าไม่เป็นไรแล้วลูกถ้าแสนห้าต้องขี่ไปนาได้เหมือนควาย
โอ้โห พี่คีย์บอร์ดบอกสองแสน
สองแสน
พี่บุญหลงสู้ไหม
มีใครประมูลเพิ่มไหมคะสองแสนสองแสนค่ะ
โอ้ยพี่ไปตั้งแต่พันห้าแล้วหนู
อ่า
โอ
เอ้ย้
ยอ่ะ
อ่า
โอ้ยไปเอาเขาลงเนี่ยเปียง
อ่าฮะโอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ย้
โอ ย
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยโอ้ย
ติ๊ก ติ๊กติ๊กแก ลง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 
อ่ะ
ลงลงเอาเอาพ่อในลูกพ่อวินนี่นะ
ยัง โอ้ยหัน
โอ้ยบ่เป็นใจอยู่
มันหัน มันหันไปว่าได้เด้เด้
โอ้ย ตั้งแต่กี้ตะกอนคือบ่พอกัน